ขอบคุณ Online Station และ True Sport Network รับชมพรีเมียร์ลีกแบบสดๆ ทุกคู่ทุกสนามตลอดฤดูกาลได้ที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดง ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจาะลึกเพียงประเด็นเดียววันละไม่เกิน ห้า นาที ขยี้ตีและขยาย ให้ทุกท่านเข้าใจเรื่องราวนั้นอย่างละเอียดกระชับและได้ใจความ ก่อนเริ่มกันอย่าลืมกดปุ่ม sub และปุ่มกระดิ่งด้านข้าง ขอบคุณครับ เงียบเงียบใช่ไหมล่ะครับ แต่เรียนย้ำว่าตลาดซื้อขายนักเตะเหลืออีกตั้ง สอง เดือน และ top หก ทั้งลิเวอร์พูล เชลซี แมนซิตี้ สเปอร์ และอาร์เซนอล ก็มีนักเตะชูเสื้อกันแล้วทั้งนั้นนะครับ มีหรือทีมการตลาดจ๋าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะไม่เสริมใครเลย และที่สำคัญนะครับกับการไม่ได้ถ้วยรางวัลในซีซั่นนี้แม้จะจบอันดับใน top four ก็ตามนะครับ แต่ว่า Transfer Committee ครับหรือว่าคณะกรรมการด้านการสรรหานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย่อมรู้ดีว่ายูไนเต็ดต้องเสริมทีมอย่างแน่นอนนะครับ แม้กระทั่งโอเล่กุนนาร์โซชายังเปิดใจก่อนเกมพบเซบีย่าว่าทีมปีศาจแดงต้องมีขนาดทีมที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ครับสถานการณ์ในดีลของซานโชก็ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนะครับยูไนเต็ดยังไม่ได้ออกมาแถลงอะไร ที่ออกมาเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายก็คือการใช้สื่อระดับสูงมา brief ข่าวจากสโมสรครับตั้งแต่วันอังคารที่ สี่ สิงหาคมว่าถ้าดอร์ทมุนด์ไม่ลดราคาลงมาเนี่ยยูไนเต็ดก็คงจะเดินดีลนี้ต่อไปไม่ได้นะครับ จากนั้นสถานการณ์ข่าวก็ยังไม่ไปไหนนะครับ นั่นคือฟาบริโซ โรมาโนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งก็ยืนยันตลอดนะครับว่ายังคงมีการเจรจากันอยู่ แต่ณเวลานี้มันค้างเติ่งอยู่ที่ทีมปีศาจแดงนั้น ต้องจ่ายเงินจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรตามที่ดอร์ทมุนด์ต้องการเท่านั้นครับ คือดีลยังไม่ล่มนะครับ แต่ดอร์ทมุนด์ไม่ลดราคาไม่จ่ายมาก็จบครับ แต่จะว่ากันตามตรงนะครับ ถามว่าดอร์ทมุนด์ต้องการเงินส่วนนี้ลึกๆไหม เว็บไซต์ Off the Pitch ครับได้รายงานไปแล้วนะครับว่าดอร์ทมุนด์ประสบปัญหาขาดทุนกว่า สี่สิบ ล้านยูโร และเงินสดสำรองในสโมสรก็มีน้อยลงนะครับ อีกอย่างครับผมตั้งข้อสังเกตว่าดอร์ทมุนด์ใช้สื่อของสโมสรกล่าวถึงซานโชบ่อยมาก พยายามจะนำเสนอออกมาให้กับแฟนบอลในเชิงที่ว่าซานโชมีความสุข และซานโชอยู่กับทีมต่อไปนะครับ เอาเพื่อนร่วมทีมมาพูดว่าซานโชยังคงมีความสุข พวกเขายังรู้สึก happy มากที่เล่นร่วมกับซานโชนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ชี้นำนะครับว่าทางเสือเหลืองนำเสนอมากเกินไปหรือไม่ แต่เรื่องจริงก็คือตลาดเหลือเกือบ สอง เดือนครับ และสถานการณ์ของดีลก็เป็นเหมือนคนไข้นอนสลบแล้วครับ ยังไม่สิ้นใจจะฟื้นเมื่อไหร่ก็ได้ครับ สรุปแบบนี้ก็แล้วกันนะครับว่าดีลยังไม่ล่มแต่มันก็ไม่ได้ไปไหนครับ ทีนี้ถ้าไม่ได้ซานโชเนี่ยแฟนผีคงจะคาดหวังว่าเอาใครแทนดีนะฮะ เพราะปีกขวาเต็มไปหมดเลยครับ ผมขอพูดชื่อที่ไม่เป็นข่าวหรือตกเป็นข่าวน้อยมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเอมิเลียโนบูเอนเดียจากนอริช วิลเฟรดซาฮาจากคริสตัลพาเลสหรือว่าเมมฟิสเดอปายจากลียง หรือแม้แต่ปีกอีกรายอย่างอิสมาอิลาซาจากวัตฟอร์ดนะครับ เรียนตามตรงนะครับ ชื่อเหล่านี้แฟนผีเราอยากได้จริงครับ แต่ผมแทบจะไม่ได้ยินข่าวเลยนะครับ จะให้ไปรายงานว่ามีข่าวกับ สี่ คนนี้ ผมก็ว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ ว่ากันตามตรงครับ คนที่พอจะมีข่าวจริงๆเนี่ยผมคัดมาให้เหลือตรงนี้สามคนครับ คนแรกคือเฟเดริโก เคียซ่าปีกจากฟิออเรนติน่าครับ รายนี้ลานาซิโอเน่สื่อจากเมืองฟลอเรนซ์ครับ ซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของทีมม่วงมหากาฬเอง และก็ไม่ได้อยู่ในสารระบบ tier เลยนะครับ ฉะนั้นความน่าเชื่อถือผมก็ไม่สามารถจะยืนยันได้เลยเนี่ยรายงานเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมนะครับว่ายูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอไปกับฟิออเรนติน่าแล้วนะครับด้วยราคาประมาณสัก ห้าสิบ ล้านยูโร แต่ข่าวนั้นก็เงียบหายไปครับ แล้วก็ไม่มีสื่อระดับสูงตีข่าวนี้อีกนะฮะ ฉะนั้นถ้าวัดจากทางลมของข่าวเนี่ยโอกาสของเคียซ่าที่จะมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในเวลานี้น้อยมาก แม้ว่าดาวเตะชาวอิตาเลียนจะเป็นหนึ่งในตัวริมเส้นที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรปเวลานี้ก็ตามครับ มาต่อกันที่อาดามาตราเร่ครับปีกกล้ามสวยเนื้อหอมจากวูฟครับผมเชื่อเป็นนักเตะอีกรายที่แฟนผีทุกคนอยากได้ครับแต่ครั้งสุดท้ายที่มีสื่อตีพิมพ์ข่าวของตราเร่ครับคือวันที่ ห้า กรกฎาคมครับและสื่อที่รายงานเรื่องนี้ก็คือ เดอะซัน ผมคงไม่ต้องบอกคุณนะครับว่า เดอะซัน อยู่ tier ไหน และคุณก็ย่อมรู้ว่าสื่อนี้แม่นหรือไม่แม่นนะฮะปีกตัวจิ๋วแต่แจ๋วอย่างคิงสเลโกมันก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ยูไนเต็ดเคยมีข่าวครับ ซึ่งรายนี้เนี่ยมีเพียงแอนดี้มิเทนผู้สื่อข่าว tier สามจาก The Athletic รายงานว่ายูไนเต็ดอาจจะพิจารณายืมตัวโกมันมาร่วมทีมนะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมครับ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับทางคริสเตียนฟอล์กครับผู้สื่อข่าว tier สองและเป็น tier หนึ่งของสายบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ยืนยันว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงครับฉะนั้นข่าวยูไนเต็ดกับคิงสเลโกมันก็แทบจะกระพือออกมาน้อยมากนอกจากเป็นหนึ่งในรายชื่อที่ทีมสนใจแต่โอกาสการได้ตัวก็อย่างที่เรียนไปนะครับว่ามีไม่เยอะเลยครับและปิดท้ายที่อุสมันเดมเบเล่นะครับจากบาร์เซโลนารายนี้ฟาบริโซโรมาโนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งหรือแม้แต่เจมส์คูเปอร์ผู้สื่อข่าว tier สองครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจในตัวของเดมเบเล่จริงครับขณะที่เมื่อวานโรมาโนได้อ้างถึงคำแถลงของโจเซฟมาเรียบาโตเมลประธานสโมสรบาร์เซโลนาว่าทีมจะไม่ขายเดมเบเล่และนักเตะตัวหลักออกจากทีมนะครับซึ่งที่ออกมาแถลงแบบนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการเคลียร์ความเรียบร้อยกับโรนัลด์คูมันว่าที่กุนซือคนใหม่ครับในมุมผมโอกาสที่ทีมอย่างบาร์ซ่าหรือแม้แต่บาเยิร์นจะขายขาดโกมันหรือว่าเดมเบเล่ที่ยังใช้งานได้อีกยาวเนี่ยมีน้อยมากนะครับแต่ถ้าปล่อยยืมตัวเนี่ยก็อยู่ที่ว่าบาร์ซ่าหรือบาเยิร์นจะได้ผู้เล่นรายใหม่ที่ทดแทนได้หรือดีกว่าเนี่ยมาเสริมทีมหรือไม่ครับแต่เท่าที่ดูทางลมนะครับยูไนเต็ดไม่ได้มีความจริงจังกับตัวแทนปีกขวาคนไหนเลยครับฉะนั้นเวลานี้ผมก็ไม่ได้ให้ความหวังนะครับแต่ถ้ามองจากทางข่าวล่าสุดจากสื่อระดับ tier หนึ่งยูไนเต็ดยังคงมองซานโช่เป็นตัวเลือกแรกและคงจะพยายามหาทางออกกับดีลนี้ให้ได้ก่อนนะครับเพราะเป็นนักเตะที่ทีมอยากได้มากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแต่ผลออกมาจะได้หรือไม่ได้ก็คงจะต้องมารอบทสรุปกันนะครับตลาดซื้อขายนักเตะอย่างยาวไกลครับลุ้นไปด้วยกันเราจะรอสมาชิกใหม่มาชูเสื้อและร่วมเป็นครอบครัวปีศาจแดงไปพร้อมๆกับเราครับ แฟนผีห้ามพลาดเสื้อโปโลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิขสิทธิ์แท้วางจำหน่ายแล้วไปเยี่ยมชมได้ที่เพจ Red Store by ดูบอลกับแนทหรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ